ก็รับทรัพย์บางส่วน
เห็นบอกว่ามีดาราที่ต้องเรียกมาสอบอันนี้
ดาราคืออย่างนี้ ผมถือโอกาสประชาสัมพันธ์นะครับนะว่าจากวันนี้ไปนะครับนะบริษัทที่ นำเข้าไซยาไนด์แล้วจำหน่ายไซยาไนด์ทางออนไลน์นะผมฝากเตือนไว้ก่อนนะครับสำหรับผู้ซื้อทางออนไลน์นะครับนะท่านต้องซื้อ โดยมีวัตถุประสงค์ไปทำอะไร นะเพราะฉะนั้นสำหรับผู้ซื้อทุกรายนะครับวันนี้เรามีข้อมูลในมือหมดแล้ว ถ้าผมสงสัยรายใดผมจะเรียกมาหมดทุกราย นะครับเพราะฉะนั้นผมฝากเตือนนะครับนะสำหรับไม่ว่าจะเป็นอาชีพไหนก็ตามที่ท่านซื้อไซยาไนด์ไปนะครับไซยาไนด์เนี่ยเขาไว้ใช้1ร้านทองนะครับนะ2เกี่ยวกับอุตสาหกรรม นะแต่ท่านสั่งออนไลน์เนี่ยถ้าท่านเอาไปทำอะไรสักอย่างนะครับนะที่เป็นความผิดเนี่ยนะเมื่อเรา ตรวจสอบแล้วพบพิรุธผมจะเรียกมาพูดคุยนะครับ
ดาราคนนี้เขาสั่งไปทำอะไรฮะดารา
อย่างผมไม่เรียกมาแต่เดี๋ยวต้องเรียกมาสอบ
เขาสั่งไปเยอะไหมฮะ
1 ขวด1 ขวด
1 ขวด
เป็นล็อตเดียวกันไหมครับท่าน
เป็นล็อตเดียวกัน
ล็อตเดียวกันเลย
ล็อตเดียวกันเลย
ล็อตเดียวกับของแอมเนี่ยนะฮะ
ล็อตเดียวของแอม
แต่เขาไม่ได้มีธุรกิจเกี่ยวกับอุตสาหกรรมหรือว่าเกี่ยวกับร้านทองอะไร
ก็เดี๋ยวเราต้องเรียกเขามาสอบ
พฤติกรรมร่วมกันฆ่าเนี่ยคือจะเกี่ยวข้องในท้องที่ไหนอะคะในส่วนของผู้ท่านรอง
ก็ต้องดูว่าอย่างนี้ ก็เริ่มจากอุดรนะก็ต้องดูว่าเกี่ยวในพื้นที่ไหนอุดรนครปฐม นะเผลอๆอาจจะมีมากกว่านี้ก็ได้นะแต่เดี๋ยวผมขอดูว่าไทม์ไลน์อยู่ไหนบ้างนะตอนนี้ยังไม่ได้ข้อมูลส่วนนี้มานะสั่งให้เจ้าที่ไปทำอยู่นะครับนะ
หนักใจไหมครับเป็นพนักงานสอบสวนเก่าแล้วจะมีการช่องทางในการเวลาให้คำปากคำจะ
ไม่หนักใจเลยถามว่าทำไมที่ไม่หนักใจเพราะว่าไอ้วิธีการแบบนี้เนี่ยตำรวจรู้ทันกันหมดนะครับนะเพราะฉะนั้น คือจะมาใช้วิชาการตำรวจแล้วมาใช้แบบนี้นะครับมันผิด นะครับตำรวจเนี่ยมันรู้ทันกันหมดแหละนะครับก็เหมือนตำรวจมันมีเส้นแบ่งอะนะเลยเส้นแบ่งไปนิดนึงมันก็เป็นโจรแล้ว นะเพราะฉะนั้นตำรวจมันมีหน้าที่จับโจรอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่โจรตำรวจไปเป็นโจรเนี่ยมันก็ต้องจับอะนะครับนะหลักคิดง่ายๆนะครับนะเพราะฉะนั้นไอ้การใช้วิธีการแบบนี้เนี่ยมันไม่มีทางเล็ดลอดเลยนะครับนะเพราะฉะนั้นก็ต้องเรียนว่าวันนี้ยังไม่ให้ร้ายเขาก่อนนะต้องให้ความเป็นธรรมทุกส่วนนะครับแล้วต้องให้ความเป็นธรรมแล้วก็ต้อง บริหารคดีด้วยความเที่ยงตรงนะครับนะแล้วก็ต้องถ้าจะเอาผิดเขาจะขอมัดต่อศาลออกหมายจับต้องให้ชัดเจนนะครับ
ได้ข้อมูลไหมคะว่าอย่างเขาไปร่วมทวงหนี้ ในเคสของครูออส
มีข้อมูลแล้ว
มีข้อมูลแล้ว
เราสอบไปทั้งมวลหมดแล้วนะครับ
อืม
คืออย่างนี้นะฮะวันนี้สังคมเนี่ยอาจ จะตัดสินไปแล้วนะครับแต่ว่าในส่วนของผมเองเนี่ยเมื่อผมจะดำเนินคดีอาญาเขาเนี่ยผมต้องมีหลักฐานนะครับซึ่งหลักฐานวันนี้ หลักฐานมันมีอยู่หลายจุดนะผมต้องรวมทุกจุดเข้ามานะคืออย่างนี้การทำงานของพนักงานสอบสวนเนี่ยมันเหมือนการปรุงอาหารนะครับเพื่อไปให้อัยการเขาชิม นะถ้าอัยการเขาบอกว่าอร่อยพร้อมนะก็สั่งฟ้องได้ถ้าอัยการเขาบอกว่ายังไม่อร่อยรสชาติยังไม่ดีก็ส่งกลับมาให้เราเพิ่มเติมใหม่เพราะฉะนั้นผมก็ต้องรวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมดนะให้ชัดเจนละเอียดนะครับเพื่อจะส่งให้ศาลเนี่ย สั่งฟ้องได้นะครับ
ท่านฮะเรื่องกฎหมายควบคุมไซยาไนด์เห็นบอกว่าคนที่แบบมีทั้ง 1,000 กิโลกรัมเนี่ยสามารถไม่ต้องมีใบอนุญาตในการขายได้อันนี้ทางตำรวจจะ จัดการอะไร
คืออย่างนี้ผมก็คุยกับท่านอธิบดีกรมโรงงานแล้วนะครับส่วนนี้เหมือนท่านผบ.ตร.บอกนะครับท่านอธิบดีกรมโรงงานเนี่ยก็จะ มีการกำหนด ข้อกรณีฉุกเฉินขึ้นมานะครับนะฮะเพื่อจะมาดำเนินการนะครับเพราะว่าถ้าเป็นอย่างนี้ จะอันตราย นะครับไม่ได้หมายว่าใครๆก็ซื้อได้ นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ เมื่อคืออย่างนี้เรื่องไซยาไนด์นะครับ การนำเข้าเนี่ยนะหน่วยงานควบคุมสำคัญอันดับแรกคือกรมโรงงาน นะครับอย.นี่ไม่ใช่นะฮะนะเพราะฉะนั้น กรมโรงงานเนี่ยนะครับวันนี้ท่านอธิบดีท่านก็ลงมาดูแลโดยใกล้ชิด แต่ว่าส่วนของตำรวจเองเนี่ยนะครับเป็นปลายเหตุ วันนี้ผมก็ต้องไล่ทั้งหมดอ่ะใครซื้อออนไลน์ไปนะถ้าผมสงสัยต้องออกหมายเรียกมานะครับก็ต้องเตือนไว้ก่อนคนซื้อออนไลน์เนี่ยถ้าท่านซื้อไปในทางที่ไม่ถูกไม่ต้องหรือซื้อไปเอาไปทำอะไรเนี่ยถ้าพบพิรุธผมต้องเรียกมันทั้งหมด นะวันนี้ก็มีรายชื่ออยู่ในมือหมดแล้วนะครับ
ประมาณสักกี่รายท่านที่ดูแล้วถ้า
โอ้เยอะเยอะเยอะ
100ไหมครับ
เกินเกินเกิน
กว่า100เลย
ก็ต้องดูวัตถุประสงค์ที่เอาไปคือไปทำอะไร
ต้องดูว่าสูงมันอะไรใช่ใช่เดี๋ยวมาไล่ทั้งหมดอ่ะนะคือไม่ใช่จะว่าไล่เฉพาะคดีนี้นะต้องเอามาไล่ทั้งหมดอ่ะนะครับถ้าท่านเอาไปใช้ผิดก็ต้องดำเนินคดีอาญา
แสดงว่าที่ผ่านมาก็มีคนที่นอกเหนือกับอุตสาหกรรมทั้งร้านทองหรือว่าอุตสาหกรรมมาใช้
เยอะเยอะ เยอะเพราะว่ามันขายออนไลน์ได้นะไปนู่น600-700อ่ะ
ครับ
นะครับนะนะครับนะ
ในส่วนของท่านรองเนี่ยคือรับสารภาพถูกไหมคะคดีสองข้อหานี้รับถูกไหมคะ
เขารับครับเขารับเขายอมรับ
รับสารภาพเลย
เขายอมรับ
เขาให้รายละเอียดไหมคะว่ารับยังไง
เขาก็ไม่ละเอียดครับเขาไม่ละเอียด
ตอนนี้มีการเซ็นคำสั่งให้ออกจากราชการไปก่อนหรือยังครับท่านครับ
เดี๋ยวผมตรวจสอบแต่ท่านผู้จัดการภาคเกียรติคุยกับผมเมื่อเช้าว่าจะสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อนแต่ผมยังไม่เห็นคำสั่ง ก็คิดว่าน่าคิดว่าท่านน่าจะเซ็นละ
ออกวันนี้เลยใช่ไหม
ออกวันนี้ยังไงต้องออกวันนี้นะครับ
เพราะว่าต่อตัวฝากขังถูกไหมครับท่านครับ
ใช่ครับนะ
กลัวเขาจะเครียดไหมคะเพราะว่าเจอหลายเรื่องขนาดนี้
มันก็ต้องเครียดแหละนะคือในเมื่อ หนึ่งเป็นอย่างนี้ก็ต้องรับสภาพคือเป็นอย่างนี้ก็ต้องรับสภาพนะครับนะถ้าทำไว้อะไรไว้ก็ต้องแก้นะครับตัวเขาต้องแก้โดยการเอาความเป็นจริงมาเปิดเผยนะครับถ้ายังเก็บเอาไว้เล่าไม่หมดนะก็ต้องเครียดอยู่อย่างนี้แหละ
แต่ท่านรองเชื่อว่าเขายังมีความจริงบางอย่างที่ไม่บอกตำรวจ
เชื่อ แล้วนี่เดี๋ยวต้องคุยต่อนะครับนะ
ท่าน ตอนนี้มันมีคดีเกิดขึ้นหลายพื้นที่ดูแล้วมีแนวโน้มจะรวมมาที่กองปราบนี้ที่เดียวเพื่อให้มันรวบง่ายขึ้นนะ
ใช่คืออย่างนี้ผมอธิบายนิดนึงคือการรวมไปกองปราบนะครับท่านผบ.ตร.เนี่ยท่านมีแนวคิดที่ดีนะครับท่านก็สั่งการผมนะฮะผมก็รับนโยบายท่านมาก็คือว่าอย่างนี้คดีทั้งหมดเนี่ยมี15 คดีนะรวมทองหล่อด้วยนะเพราะฉะนั้นใน15 คดีเนี่ยครับนะเหตุเกิดต่างท้องที่นะ วันนี้ในอันดับแรกเนี่ยที่ยังไม่รวมที่กองปราบเนี่ยก็เพราะอะไรครับเพราะว่า ผมให้ต่างท้องที่ไปทำให้เรียบร้อยก่อนนะเช่นแต่ละสถานีตำรวจเนี่ยไปออกหมายจับไปทำให้เรียบร้อยนะ แล้วเมื่อออกหมายจับครบทั้ง15คดีแล้วนะครับนะท่านผบ.ตร.เนี่ยจะรวม ไว้ที่กองปราบแต่ไม่ได้หมายว่ารวมเป็นเลขคดีเดียวนะ
ครับ
คือคดียังเป็น15คดีเหมือนเดิม
อืม
แล้วพนักงานสอบสวน ของเมืองนครปฐมก็จะมาทำอยู่เหมือนเดิมของบ้านโป่งก็มาทำเหมือนเดิมคือก็เป็นคนเดิมแต่เพียงแต่ว่าเรารวมมาเพื่อจะออกเลขที่กองปราบเพื่อจะไปฟ้องศาลอาญาเพียงศาลเดียว
ครับ
ไม่งั้นอะไรครับไม่งั้นไปฟ้องศาลอุดรไปฟ้องศาลแม่กลองศาลนครปฐมศาลราชบุรี มันทำให้ศาลให้งงเพราะอะไรครับเพราะอย่าลืมว่าคดีนี้
อืม
พยานหลักฐานในสำนวน1 2ก็ไปใช้ในสำนวน4 5นะเพราะฉะนั้นถ้าฟ้องในศาลเดียวเนี่ยนะศาลท่านจะเห็นสำนวนง่าย
อืม
นะครับคือแค่นี้เอง
ครับ
นะแต่ว่า พนักงานสอบสวนทุกคนยังทำเหมือนเดิม
ชุดเดิม
ยังกอดสำนวนอยู่เหมือนเดิมนะคือไม่ได้หมายว่าไปให้กองปราบทำหมดไม่ใช่ถ้าอย่างนั้นกองปราบกำลังพลอาจจะไม่พอ
อืม
นะแต่ตอนนี้ราชบุรีเพชรบุรี ไปอยู่ด้วยหมดนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเสาร์อาทิตย์เนี่ยต้องเอามากองในห้องประชุมสักห้องหนึ่ง
อืม
นะแล้วก็มานั่งดูกันเลย
ครับ
นะฮะก็คิดว่า 3-4 วันก็คงจะเหนียวแน่นนะฮะ
คดีทองหล่อติดปัญหาอะไรเหรอคะถึงยังไม่สามารถออกหมายจับได้
นะครับ ทองหล่อ <coughs> วันนี้เรียบร้อยไม่มีปัญหาแต่เพียงแต่ว่าหมอเนี่ยท่านเดินทางไปต่างประเทศนะหมอที่ให้ความเห็นเนี่ยท่านจะกลับมาวันอังคารนะเพราะฉะนั้นนัดท่านไว้สอบวันอังคารนะทันทีที่สอบก็จะไปขอหมายจับเลยนะเพราะวันนี้คดีทองหล่อก็ครบถ้วนแล้วนะครับแล้วเราได้ภาพ การตายเนี่ยเราได้ภาพมาจากมูลที่ปอยติ้งแล้วเพราะฉะนั้นก็เอาภาพเนี่ยไปให้หมอยืนยันนะซึ่งวันนี้เราส่งภาพเนี่ยทางไลน์ไปให้หมอดูแล้วนะหมอเขาเห็นแล้วนะก็เดี๋ยวหมอมาสอบยืนยัน นะครับเพราะฉะนั้นเหมือนที่เรียนนะครับว่าไม่จำเป็นต้องเห็นว่าแอมเนี่ยเอายาใส่นะครับไม่จำเป็นต้องมีประจักษ์พยานนะเรามีพยานแวดล้อมแผนวิศวกรรมเดิมๆนะครับเท่านี้ก็เพียงพอแล้วในการขอหมายจับแต่หลังจากขอหมายจับแล้วเนี่ยก็เข้าสู่โหมด ของการทำสำนวนให้ละเอียดมากขึ้นนะ หนึ่งเอาเส้นทางการเงินมาเชื่อมเอาเส้นทางการใช้โทรศัพท์เอาไทม์ไลน์มาใส่ในสำนวนการสอบสวนอย่างนี้นะสำนวนมันจะแน่นหนามากขึ้นนะครับ
แสดงว่าไทม์
และที่ท่านบอกว่า
ไลน์ที่หายไปก็คือเจอแล้วใช่ไหมครับที่บอกว่าหายไปบางส่วน
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วครับเจอแล้วนะ
อาจจะมีอีก 2-3 เคสมากมาก
วันนี้เรากำลังตรวจสอบอีก2เคสนะก็เป็นเคสของรองสารวัตรสภ.ภูผาม่านผู้หญิงที่เสียชีวิตซึ่งสามีเขาติดใจแล้วก็อีกคนหนึ่งเป็นสิบตำรวจเอกที่อยู่ที่นครปฐมอันนี้เรากำลังตรวจสอบอยู่มี2กรณีนะถ้าตรวจสอบแล้วถ้าเกี่ยวข้องก็ต้องดำเนินคดีถ้าไม่เกี่ยวข้องก็ต้องชี้แจงสังคมให้ได้อธิบายญาติให้ได้
เคสใหม่
นะครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรก็มีเท่านี้นะครับนะโอเคนะ โอเคครับขอบคุณมากครับ
แอมคนนี้ก็แจ้งข้อกล่าวหาเหมือนกันใช่ไหมครับ
แจ้งข้อหาทั้งคู่เลย
3ข้อกล่าวหาใช่ไหมครับแอมอ๋อแต่ตัวผัวเขา
2 2
แอม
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 สาม
แอม3ใช่แอมนี่3หัว2ใช่ใช่
แอมนี่เป็นกรณีไหน
แอมก็ทุกท้องที่ก็ต้องแจ้งหมดวันนี้ก็ทุกโรงพักทั้งหมด13 คดี นะทั้งหมด13โรงพักนะที่ออกหมายจับต้องไปแจ้งข้อหาแอมที่เรือนจำหมดวันนี้ผมประสานทนายความไม่ให้แล้วนะทนายความก็วันนี้ทุกโรงพักมาแจ้งหมดแล้วนะตอนนี้แอมเนี่ยแจ้งครบหมดทั้ง13คดีแล้วบวก1คดีที่เป็นคดีเรื่องพยายามฆ่าตอนนี้แจ้งครบหมดแล้วเพราะฉะนั้นในเป็น14คดีเพราะในส่วนที่เพิ่มเติมนะร่วมกันรับของโจรร่วมกันปลอมอันนี้เดี๋ยวจะแจ้งพรุ่งนี้ นะฮะ
พรุ่งนี้ไปแจ้งเพิ่ม
พรุ่งนี้ไปแจ้งเพิ่มเพราะว่าแอมเนี่ยยังไงตัวนิ่งอยู่แล้วเพราะตัวอยู่ในเรือนจำนะยังไงวันนี้เราอายัดทั้งหมดแล้ว14คดี
ครับ
ยังไงก็ไปไหนไม่ได้อะแอมเนี่ยต้องติดยาวอ่ะนะ
3ข้อหาที่พูดถึงนี่คือศาลอนุมัติหมายจับอะไรเรียบร้อย
ใช่ใช่ก็3ข้อหาที่แจ้งสามีแอมนะก็ไปแจ้งแอมด้วย
ต่อให้เขาปฏิเสธหรือต่อให้เขาไม่ยอมรับยังไงตำรวจมีหลักฐานอะไรแน่นหนาหมด
อ๋อคำให้การผู้ต้องหาเนี่ย ศาลไม่รับฟังอยู่แล้ว
3รองผู้กำกับ
ใช่ใช่
ครับดาราเนี่ยคือเขาติดต่อไปแล้วเขารู้ตัวแล้วใช่ไหม
ยังดาราก็ยังไม่ทราบนะว่าแต่เขาต้องรู้ตัวเขาซื้อไปอ่ะ
จะ
มันบอกไม่ได้
จะเป็นหมายเรียกหรือเชิญตัวมาครับเป็นหมาย
ก็ต้องเดี๋ยวอาจจะโทรศัพท์คุยเชิญตัวมานะ
ขอเข้าไป ถ่ายภาพตอนคุยกับ
คุยอย่างนี้ได้ไหม
คะ
ไม่นิดเดียวพอนะ
ครับผม
พี่ยักษ์ส่งเลยไม่เป็นไร
ครับผม
เดี๋ยวค่ะ
หลังจากที่ทาง บิ๊กโจ๊กนะคะได้ให้ แถลงข้อมูลกับทาง ผู้สื่อข่าวนะคะเกี่ยวกับคดีแอมไซยาไนด์นะคะได้ เบื้องต้นให้ได้มีการอนุญาตให้ทีมข่าวนะคะเข้าไปในห้องสอบสวน เพื่อดูการทำงานของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ
เปิดม่านได้ไหมพี่ ครับเปิดม่านจะง่ายนะ
โดยเมื่อเวลา 15:10 น.ที่ผ่านมานะคะตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐมนะคะได้มีการคุมตัว พันตำรวจโทวิทูลนะคะซึ่งเป็นรองผู้กำกับการสอบสวนสภ.สวนผึ้งหรือรองก๊อฟนะคะอดีตสามีแอมไซยาไนด์จากสภ.เมืองนครปฐมมาสอบปากคำที่สโมสรตำรวจนะคะ หลังจากศาลจังหวัดนครปฐมมีการออกหมายจับ2ข้อกล่าวหาคือร่วมกันรับของโจร และร่วมกันปลอมแปลงเอกสารทางราชการ
ยังครับ ยังไม่ได้เลยครับ
ซึ่งเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะคะทางบิ๊กโจ๊กได้บอกว่าสภาพจิตใจของทางรองผู้กำกับณตอนนี้นะคะก็ยังคงเครียดอยู่นะคะคุณผู้ชม
เดี๋ยวดู เล่น
ซึ่งคนที่นั่งอยู่ในห้องณตอนนี้นะคะคุณผู้ชมก็คือ พันตำรวจโทวิทูลนะคะรองผู้กำกับการสอบสวนสภ.บางพึ่งนะคะหรือรองออฟนั่นเองที่ทางตำรวจได้มีการเชิญมาสอบปากคำนะคะเพิ่มเติมถึงเรื่อง ราวที่เกิดขึ้น ค่ะนี่แหละ บรรยากาศความคืบที่สโมสรตำรวจนะคะ เดี๋ยวทีมข่าวจะอ่านกลับไปให้